ยินดีต้อนรับสู่ MAS Auto Grade ศูนย์รวมเทคโนโลยีทางทหารนวัตกรรมด้านการป้องกันประเทศและระบบรบแห่งอนาคตวันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับหนึ่งในอากาศยานไร้คนขับแบบติดอาวุธที่มีชื่อเสียงที่สุดในยุคปัจจุบัน นั่นคือ Bayraktar TB สอง ซึ่งในปี สองพันยี่สิบห้า นี้มันยังคงสร้างนิยามใหม่ให้กับสงครามทางอากาศ การสอดแนมและการโจมตีแบบแม่นยำเรามาดูรายละเอียดทั้งหมดของดีไซน์ สเปค และความสามารถของมันที่ทำให้กลายเป็นหนึ่งในอาวุธที่ทรงพลังที่สุดในสนามรบยุคใหม่ Bayraktar TB สอง เป็นอากาศยานไร้คนขับขนาดกลางบินได้ระยะเวลานาน เมล UCAV พัฒนาโดยบริษัทไบคาของตุรกีได้รับความสนใจในระดับโลกจากความสำเร็จในการรบ ขนาดที่กระทัดรัดแต่เปี่ยมประสิทธิภาพ และราคาที่ประหยัดเมื่อเทียบกับโดรนตะวันตก ด้วยความยาวปีก สิบสอง เมตร และความยาวลำตัวราว หกจุดห้า เมตร TB สอง ถูกออกแบบมาเพื่อประสิทธิภาพสูงทั้งด้านการบินต่อเนื่องและความคล่องตัว น้ำหนักสูงสุดขณะขึ้นบินประมาณ เจ็ดร้อย กิโลกรัม รองรับน้ำหนักอาวุธและอุปกรณ์ได้ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัม โดยส่วนใหญ่มักบรรทุกอาวุธนำวิถีและระบบกล้องสอดแนม โดรนลำนี้ใช้เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งร้อย แรงม้าทำให้บินได้สูงถึง สองหมื่นเจ็ดพัน ฟุต และสามารถลอยอยู่ในอากาศได้ยาวนานกว่า ยี่สิบเจ็ด ชั่วโมงเหมาะอย่างยิ่งสำหรับภารกิจลาดตระเวน สืบข่าวกรองและปฏิบัติการโจมตี TB สอง ทำงานผ่านระบบควบคุมวิทยุระยะไกลที่มีระยะการติดต่อถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร และในรุ่นที่พัฒนาขึ้นได้เริ่มติดตั้งระบบสื่อสารผ่านดาวเทียมทำให้สามารถบินในระยะที่ไกลเกินกว่าระยะสายตาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความโดดเด่นของ Bayraktar TB สอง คือระบบระบุตำแหน่งเป้าหมายที่ล้ำหน้า มีกล้องตรวจจับภาพกลางวันและกลางคืนแบบ electro-optical และอินฟราเรดพร้อมตัวชี้เป้าด้วยเลเซอร์ทำให้สามารถสอดแนมตรวจจับเป้าหมายสำคัญและปล่อยอาวุธแบบแม่นยำสูงเช่นระเบิดอัจฉริยะ MAML และ MAMC ที่พิสูจน์ประสิทธิภาพมาแล้วในสนามรบหลายแห่ง เช่นซีเรีย ลิเบีย นาโก โนคาราบัก และยูเครน ซึ่งสามารถทำลายรถหุ้มเกราะปืนใหญ่และฐานบัญชาการได้อย่างแม่นยำโดยไม่สร้างความเสียหายรอบข้างมากนัก ระบบบินของ TB สอง เป็นแบบกึ่งอัตโนมัติสามารถบินขึ้นร่อนและลงจอดได้เองขณะที่ผู้ควบคุมสามารถเข้าควบคุมเพื่อปฏิบัติภารกิจเฉพาะจุดได้ตามต้องการ สถานีควบคุมภาคพื้นดินเคลื่อนที่ได้อย่างสมบูรณ์แบบพร้อมหน้าจอถ่ายทอดภาพสดแผนที่ภารกิจและการเชื่อมต่อกับอาวุธหรือหน่วยรบอื่นๆ TB สอง จึงเป็นองค์ประกอบสำคัญของสงครามแบบเครือข่ายที่ช่วยให้ผู้บัญชาการสามารถวิเคราะห์ข้อมูลจากอากาศยานเพื่อวางกลยุทธ์ในสนามรบได้ทันที ในปี สองพันยี่สิบห้า Bayraktar TB สอง ไม่ได้เป็นแค่เพียงโดรนโจมตีเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ขององค์การเปลี่ยนแปลงแนวคิดด้านพลังอากาศในโลกยุคใหม่ โดยที่ระบบไร้คนขับเริ่มมีบทบาทสำคัญทั้งในด้านการโจมตีและการป้องกัน ประเทศต่างๆทั่วโลกเลือกซื้อ ที บี สอง มากขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากใช้งานง่ายราคาไม่สูง และมีประสิทธิภาพเชิงยุทธศาสตร์อย่างแท้จริง Bayraktar TB สอง จึงเป็นก้าวสำคัญของยุทธศาสตร์การทหารในยุคปัจจุบัน และในอนาคตอันใกล้จะยังคงพัฒนาต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องระบบพรางตัว การสื่อสารไกล และการใช้ปัญญาประดิษฐ์เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการรบ ขอบคุณที่รับชม MAS Auto Grade หากคุณชื่นชอบวิดีโอนี้ และต้องการติดตามข้อมูลเทคโนโลยีทางทหาร โดรนและระบบการรบแห่งอนาคตเพิ่มเติม อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตจาก MAS Auto Grade